ทำคลิปสีทูโทนง่ายๆในแอป CapCut เดี๋ยวไปทำกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วครับ กับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ กลับมาพบกับแอป CapCut อีกแล้วครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปตัดต่อให้คลิปของเราแบบเดิมๆนะครับ ให้กลายเป็นสีทูโทนแบบนี้เลย ซึ่งวิธีการทำไม่ได้ยากเลยนะครับ เราไปลุยกันดีกว่าครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ ขอบคุณมากครับ
ก่อนจะไปตัดต่อคลิปไปถ่ายคลิปสั้นๆมาก่อนแล้วก็ไปลุยเลยครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอป CapCut นะครับ สร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ครับ แล้วก็เลือกคลิปที่เราถ่ายมาเลยนะครับ จากนั้นกดเพิ่มครับ ได้คลิปมาลักษณะแบบนี้ซึ่งเป็นสีสันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะปรับคลิปให้กลายเป็นสีขาวดำซะก่อนนะครับ วิธีการนะครับให้เพื่อนๆแตะที่คลิปนะครับ แล้วก็เลื่อนไปหาคำว่าฟิลเตอร์นะครับ จากนั้นเลื่อนไปหาคำว่าขาวดำแล้วก็กดคำว่า บี ดับเบิลยู สาม นะครับ แบบนี้ จากนั้นกดที่เครื่องหมายถูกต้องครับ คราวนี้เราก็มาปรับแก้อีกนิดหนึ่งนะครับ ไปที่ปรับแก้ ไปที่ Contrast นะครับ ผมก็จะลด Contrast ลงมาหน่อยนะครับ แล้วก็รูนะครับ เปิดรูรับแสงก็เอาลงมาหน่อยนะครับ จากนั้นก็ทำให้คมชัดนิดนึง อ่า ประมาณนี้ เอาประมาณนี้พอนะครับ จากนั้นก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็เลื่อนไปหาคำสั่งนี้เลยนะครับ ลบพื้นหลังครับ กดปุ๊บเข้าไปเลย พอเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็กดกลับนะครับ จากนั้นให้เลื่อนไปที่คำสั่ง Canvas แล้วก็ไปเลือกที่สี เลือกที่สีดำนะครับปุ๊บแบบนี้นะครับ จากนั้นก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องครับ เราก็จะได้คลิปที่เป็นสีขาวดำลักษณะแบบนี้ครับจากนั้นให้เพื่อนๆกดส่งออกไปได้เลยครับ ปุ๊บ ก็เสร็จสิ้นไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปหาในส่วนของสีที่จะเอามาปรับให้กลายเป็นสีทูโทนหรือว่าสองสีกันนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะใช้แอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า PicsArt นั่นเองครับ เข้าไปที่ PicsArt กดที่เครื่องหมายบวกด้านล่างนะครับ แล้วเลื่อนลงไปข้างล่างสุดคำว่าพื้นหลังแบบสีนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกแบบตารางแบบนี้มันจะเป็นพื้นหลังโปร่งใสนะครับ ขึ้นมาแบบนี้กดกากบาทได้เลยครับ จากนั้นให้เพื่อนๆไปที่คำสั่งสติกเกอร์ครับ และมาตรงที่ช่องค้นหาพิมพ์คำว่า red light นะครับ แล้วเป็นตัวนี้เลยนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ เราก็จะทำการขยายให้เต็มจอนะครับ ย่อแบบมาก่อนนะครับ จากนั้นก็ขยายสีแดงให้เต็มไปเลยครับปุ๊บ นะครับ แล้วก็ลองเลื่อนไปหาจุดที่มันเป็นสีชมพูเป็นแบบนี้นะครับ ให้มันมีสองเส้นทับกันแบบนี้พอดีนะครับ จากนั้นเพื่อนๆกดคำว่านำไปใช้ และกดเซฟตรงนี้ได้เลยครับ เรียบร้อยแล้ว เรากดปิดนะครับ จากนั้นกดกลับอีกครั้งหนึ่ง เราไปที่คำสั่งสติกเกอร์อีกครั้งครับ จากนั้นเพื่อนๆก็กดค้นหาคำว่า blue light นะครับ เราจะใช้แสงสีฟ้าเป็นอันนี้นะครับ กดเข้าไป แล้วก็ย่อแบบนิดนึง จากนั้นก็ขยายสีให้เต็มนะครับ ที่สำคัญนะครับ พยายามเลื่อนไปหาจุดที่เป็นเส้นสีชมพูสองเส้นทับกันแบบนี้นะครับ ถือว่ามันจะอยู่ตรงกลางพอดี จากนั้นกดคำว่านำไปใช้ และกดลูกศรชี้ลงเพื่อทำการบันทึกครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็ไปที่แอป CapCut เพื่อทำการตกแต่งคลิปได้เลยครับ เปิดไปที่ CapCut นะครับ แล้วก็สร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ครับ จากนั้นเลือกคลิปที่เราทำขาวดำนะครับ แล้วกดเพิ่มครับ จะได้ลักษณะแบบนี้ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะครับ ไปเอาสีแดงกับสีน้ำเงินมาใส่ในคลิปนี้นะครับ โดยวิธีการไปที่เมนูภาพซ้อน จากนั้นเลือกเพิ่ม Overlay แล้วก็ไปที่หมวดหมู่ของรูปภาพครับ ในตัวอย่างนี้จะเลือกสีแดงหรือสีน้ำเงินก่อนก็ได้ สมมุติผมเลือกสีแดงก่อน จากนั้นกดเพิ่มครับ เราก็ดึงมาไว้สักมุมนี้ก่อนนะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็ดึงนะครับ ให้มันเต็มคลิปของเราพอดีนะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเลื่อนมายังตำแหน่งหน้าสุดแล้วก็กดกลับ เพิ่ม Overlay อีกครั้งหนึ่งครับ จากนั้นให้เลือกเป็นสีน้ำเงินครับ ทำเหมือนกันครับ ผมจะเอามาไว้มุมนี้นะครับ จากนั้นเราก็ขยายให้เต็มคลิปของเราไปเลยครับ กลับมายังตำแหน่งหน้าสุดนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆแตะที่สีแดง แถบสีแดงตรงนี้ใช้สองนิ้วขยายครับ ขยายประมาณนี้ให้อยู่ประมาณนี้นะครับ แตะสีน้ำเงิน แล้วก็ขยายเช่นเดียวกันครับ ให้มันอยู่ทะแยงหรือว่าฝั่งตรงข้ามกันนะครับ ลักษณะแบบนี้ แดงนิดนึง น้ำเงินนิดหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆแตะที่สีแดง แล้วเลือกคำสั่งแบ่งฉาก เราจะเลือกตรงนี้ว่าเป็นนุ่มนวลนะครับ กดปุ๊บเข้าไป จะได้สีแดงเรื่อยๆแบบนี้นะครับ จากนั้นกดที่เครื่องหมายถูกต้อง และไปกดที่สีน้ำเงิน ใช้คำสั่งแบ่งฉาก แล้วก็เลื่อนไปหาคำว่านุ่มนวลเช่นเดียวกันครับ จะได้สีลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นกดที่เครื่องหมายถูกต้องครับ สังเกตว่าตอนนี้สีมันค่อนข้างจืดนะครับ เพื่อนๆก็กดกลับนะครับ ไปยังตำแหน่งที่หน้าสุดของการตัดต่อนะครับ แล้วให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนไปหาคำสั่งปรับแก้ตรงนี้นะครับ เราจะไปปรับในส่วนของความอิ่มสีนะครับ ลองปรับดูครับ ให้มันมีสีแบบสว่างขึ้นอ่ะจะให้มันมีรูรับแสงแบบไหน เพื่อนๆก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ปรับตามความพอใจนะครับ จากนั้นกดที่เครื่องหมายถูกต้องครับ และเราก็ดึงในส่วนตรงนี้นะครับ ไปให้เต็มคลิปของเราเลยนะครับ ปุ๊บ แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันครับ เห็นไหมครับ สีคลิปของเราก็จะกลายเป็นแบบทูโทนแบบเท่ๆไปอีกแบบหนึ่งนั่นเองครับ หลังจากนี้นะครับเพื่อนๆก็ไปใส่เสียงเพลง เสียงเอฟเฟกต์หรือว่าเอฟเฟกต์อื่นๆตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยครับ จากนั้นเมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็ส่งออกไปใช้งานได้เลยครับ ซึ่งวิธีการส่งออกนะครับ ในส่วนนี้สามารถที่จะปรับความละเอียดและก็อัตรา frame rate ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วกดที่ลูกศรชี้ขึ้นเพื่อทำการ Export ได้เลยครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็กดคำว่าเสร็จสิ้นได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงาน before กับ after ของคลิปนี้กันดีกว่าครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการทำคลิปสีทูโทนง่ายๆแบบนี้นะครับ เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้กับคลิปวิดีโอของเพื่อนๆได้ หรือจะเอาไปตกแต่งเพื่อใส่ใน Story Facebook TikTok หรือ ไอ จี ตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยครับ หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกับการตัดต่อคลิปง่ายๆด้วย CapCut นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปง่ายๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ